แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะโอ้โหเรื่องของท่านประธานเอ็ม <laughs> พี่จอมได้พูดยาวๆไปแล้วนะฮะ ในส่วนของน้าแมวนี่โอ้โหขอเป็นเรื่องของตัวเลขแล้วกันนะเฮ้ย มึงจะซื้ออัลฮิลาลนี่จะซื้อเอ็มบัปเป้จากเปเอสเชนะฮะ บางกระแสนะฮะก็275ล้านปอนด์ บางกระแสก็259ล้านปอนด์แต่ไม่ว่ากระแสไหนนี่มันโอ้โหเป็นราคาที่บ้าบอสุดขีดเลยไปเอสเชบอกกูเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 <laughs> สัญญาเหลือปีเดียวไม่มีใครรอไม่มีใครรอได้นะมาดริดบอกกูรออยู่นะจะเอาแบบฟรีๆในปีหน้าซะหน่อยอดเลยฮะถ้าเกิดว่าเขาย้ายไปอัลฮิลาลนะฮะโอ้โหนี่มันค่าตัวอะไรวะเนี่ยราคาเหนื่อยบ้ากว่านั้นอีกนะ ค่าเหนื่อย ตามข้อมูลบางสื่อในอังกฤษนี่บอกได้ค่าเหนื่อยต่อปีนะฮะ603ล้านปอนด์ สัปดาห์ละ 11.6 ล้านปอนด์ โอ้โหนักเตะคนหนึ่งสัปดาห์ละแสนปอนด์ แม่งก็เยอะแล้วนะ นี่ 11.6 ล้านปอนด์มากกว่าเป็น100เท่าอ่ะบ้าไปแล้วนะฮะน้าแมวลองเอาคูณเงินปอนด์ดูดีกว่านะตอนอัดรายการนี่นะฮะ 44.27 เอาเป็นเลข 44 เลขกลมๆแล้วกันนะนั่นหมายความว่า ถ้าเกิดมีการเซ็นสัญญาจริงๆและได้ค่าเหนื่อยอย่างนี้จริงๆนะฮะเอ็มบัปเป้รับต่อปีนะต่อ1ปีนะฮะ 26,532 ล้านบาท 20,000 ล้านต่อปี เป็นสัปดาห์แล้วกันนะ508 ล้านต่อสัปดาห์ เป็นวัน ได้วันหนึ่งไม่เยอะ72ล้าน690,000เอาเป็นชั่วโมงแล้วกันคนบ้าเลยทำงานได้ชั่วโมงหนึ่ง3ล้านกับอีก 20,000 บาทนะฮะเป็นนาทีได้ไม่เยอะนาทีละ 50,000 กับอีก479 บาท วินาทีนะฮะ841 บาทเนี่ยน้าแมวชูเลขขึ้นมา1 2 3แม่งรับไป 2,400 แล้ว <laughs> นี่หัวเราะอีก1กิ๊กโอ้โหรับไปอีก 3,200 ใช้เงินไม่ทัน <laughs> โอ้ ใช้เงินก้อนหนึ่งเผาทิ้งก้อนหนึ่งแม่งยังใช้ไม่ทันนะโอ้ สุดยอดเลยฮะ ทำงานได้เงิน1วินาทีได้841 บาทโอ้โห บางคนต้องทำงาน841 บาทบางคนทำงาน 2-3 วันเลยนะนี่แค่1วินาทีฮะ วันหนึ่งแม่งได้72 ล้านอะชั่วโมงละ3ล้านโอ้โห เอางี้แล้วกันเทียบกับนักกีฬาคนอื่นโรนัลโดตอนนี้รับมากสุดกับอัลนาเซอร์173 ล้านปอนด์ต่อปีก็มากก็เอ็มบัปเป้ถ้ารับ603นี่ก็มากกว่า3เท่ากว่า เบนเซม่ารับ172ล้านปีจากอัลอิติฮัดนะฮะ คนที่รับเป็นอันดับ4เป็นนักกีฬานะ เป็นนักกีฬากอล์ฟนะฮะทายซิใคร เป็นฟิลมิเคลสันนะฮะเขาไปเล่นให้ LIV Golf นะฮะรับ ค่าเหนื่อย142ล้านปอนด์ต่อปีแจ็คพอตแตกนะฮะกองเต้เนี่ยเป็นอันดับ5นะรับจากอัลเอติฮัด86ล้านปอนด์จะเห็นว่าของซาอุทั้งนั้นเลย นะ86ล้านปอนด์ต่อปีเมสซี่นี่อยู่ที่6รับจากไมอามี่48ล้านปอนด์เอางี้ละกันเอ็มบัปเป้เนี่ยตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ารับ603ล้านปอนด์ต่อปีจะรับมากกว่าเมสซี่12เท่าครึ่ง คุณว่าบ้าไหมล่ะ ก็สัญญาก็คล้ายๆกับเคนอ่ะเหลืออยู่ปีนะฮะเปเชต้องการจับเซ็นสัญญาถ้าเซ็นไม่ได้ก็ขายแล้วถ้าขายได้200กว่าล้านปอนด์อย่างที่บอกนี่คือแจ็คพอตแตก จะไปไหนก็ไปแต่อย่างไรก็ตามฮะเอ็มบัปเป้เพิ่งอายุ24ปีจะ25ปีในวันที่20ธันวาคมนั่นหมายว่า เรื่องเงินมันไม่เป็นปัญหาเขารวยมหาศาลอยู่แล้วนะพันล้านกับหมื่นล้านนั่นหมายว่ามีค่าเท่ากัน มันจะไปเล่นที่ซาอุจริงเหรอวะนะประธานเอ็ม นะอยู่กับปารีสไม่ดีกว่าเหรอเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกปีนะต่อสัญญาปารีสไปก่อนก็ได้เอาใจเขาหน่อยนะ หรือ จะทำไงฝืน เล่นให้ครบ สัญญาแต่เปเอสเชเขาไม่ยอมไงอันนี้เป็นปัญหาที่มันต้องตัดสินใจคล้ายๆกับแฮร์รี่เคนนะฮะเดี๋ยวเขามีกรอบเวลาในการตัดสินใจก็ไม่เกินเดือนสิงหาคมอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตามเลยว่าเอ็มบัปเป้ จะไปรับเงินจำนวนนี้หรือเปล่านะฮะ ก็เนี่ยแหละฮะแล้วแมว ว่าก็ โรนัลโดเองเขาก็พูดถูกนะเขาเป็นคน ถางที่ถางทางให้นักเตะคนอื่นๆนะไปรับทรัพย์ที่ซาอุนะฮะ คน นักเตะเขาก็เป็นคนนะฮะก็ต้องอยากได้เงินถูกไหมอ่ะวันนี้นะแชมเปี้ยนลีกนี่มาชอบดินาโมซาเกร็บเก่งแล้วก็โคเปนเฮเกนครับ